สวัสดีค่ะ ครบสิบห้าวันแล้ว มาเปิดดูกันนะ ว่ามันจะติดหรือเปล่า โอเค อันดับแรกเปิดลวด ถ้าไม่ติดเนี่ยอายนะ อ่ะ ใบค่ะ ยังเขียวอยู่ แสดงว่า เสียบตั้งแต่วันที่สิบสอง กี่วันแล้วคะสิบหกวัน เปิดได้แล้ว เปิดถุงได้แล้ว ตัดเชือกที่ถูก ถุงพลาสติกออก โอเค ถือว่า ติด ใบยังเขียวอยู่ โยกนิดหน่อย เคเบิลไทยังอยู่ นับว่าประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเรามาต่อกันว่า เสียบยังไง สักครู่ค่ะ